สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับสองพาไปเที่ยวเลาะไปเรื่อยนะครับผม มื้อนี้ผมก็มาทำตามสัญญาครับจากวัดภูพร้าวครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ต้นหนาวเกี่ยวข้าวดอเนาะ ฤดูตากข้าวตากข้าวมาก็ฝนแน่ครับพี่น้อง แต่ว่า นี่ครับ ดอกกระดุมออกแล้วพี่น้องเอ้ยผมอยู่ กันที่ทุ่งหนองหญ้าม้าครับ อำเภอ บ้านคำขวางเนาะ บ้านคำขวางอำเภอวารินครับ จังหวัดอุบลราชธานีแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งครับของ บ้านผมเนาะ ซึ่งอยู่ห่างจาก บ้านประมาณสามกิโลครับ ทุ่งดอกกระดุมเงิน เป็นแลนด์มาร์คของ ฤดูหนาวสู่ปีครับ ปีนี้ก็อยากเจอแหน่จักหน่อยเพราะว่าฝนดี นี่ครับ นี่ สวยงามครับกำลังออกดอกสวย เป็นไงครับเป็นไงครับ นี่ เขาก็บรรยากาศ เมฆ ลม วอยๆเฮ้ยลมหนาวมาเลยพี่น้อง นี่นะครับ ผมก็มาทำคลิปตามสัญญาแล้ว จากคลิปวัดภูพร้าวที่ผมได้เกริ่นว่าผมสิพามาเบิ่ง ทุ่งดอกกระดุมเนาะ หรือว่าทุ่งหนองหญ้าม้าบ้านเฮาเนาะครับเนาะ บรรยากาศดีครับ ลมดี ก็สิจืนแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย พูนจะเบิ่งเอาโลดฝนดีแฮง นี่ผมกับ ปลาตีนเลยครับ ปลาตีนย่างเข้ามา จอดรถทิ้งไว้พูนแล้วครับ เพราะว่าขี่มาย่างได้จักหน่อยปีนี้ ฝนดีแฮงถ้ามาช่วง ต้นเดือนธันวาก็สิ คืออยู่ครับกำลังหนาวพอดี แต่ว่า เราก็อาศัยมาก่อนเนาะ เพราะว่าช่วง เดือนพฤศจิกานี่ ดอกมันกำลังงามครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องมันงามๆกว่านี้แหน่จักหน่อย หม่องนี้ขี้สีกหลาย ย่างมานี่มื่นแตกโลด ไปครับไปครับ เนื่องจากไปเล่นมาครับเขาก็ สิมา ท่องเที่ยวกันสุปีครับ นั่นครับ นั่นก็เป็นทีมงาน เครื่องร่อนนะครับ พารามอเตอร์ เขาก็มาเล่นสุปีครับหน้าหนาว เล่นอยู่ทุ่งดอกกระดุมเงิน ขี่เครื่องร่อนร่อนไป นี่ครับ มาเบิ่งเอาพี่น้อง สวยงามครับ ช่วงนี้ยังบ่ทันหนาวปานใดเนาะ เพราะว่าพายุเข้าฝนดีขนาด ผู้เขาตากข้าวตาก อันนี้นะ เขาตากข้าวกัน ตากข้าวดอกันจั่งซี้นะครับ ก็สิเปียกแหน่ แห้งบ่ทันแหน่ หยังแหน่ นั่นครับ เขากำลังเตรียมเครื่องร่อนกันแล้ว ปีนี้สิอยากเข้ายากแหน่อยู่ครับ เพราะว่าถนนมันจืด น้ำท่วม ผมก็ยังบืนมาอยู่ครับ ถ้าบ่แม่นพวกรถโฟร์วิลหรือว่ารถเกียร์โฟร์จั่งซี้นะ เข้ายากอีหลีพี่น้อง เมื่อวานเนาะก็อีซูบ่ อีซูสีส้มติดลม ก็ยังให้รถไถมาแก้เอา นี่ครับเขาเตรียมเครื่องร่อนพร้อม เตรียมวอร์มเครื่องกันแล้ว ถ้าเบิ่งครับ ถ้าเขาขึ้นเราก็สิได้เห็นกัน นี่ครับ จะเบิ่งว่ามันงามปานใดนี่ครับ เห็นบ่นี่ สวยงามครับผม บอกเลย ถ้าผมบ่มาปีนี้บ่ผมพลาดแรงครับ แต่ว่าสภาพทางเขาลำบากแหน่จักหน่อย ผมก็สู้คือเก่า เพื่อมาเก็บภาพ เก็บวิว เก็บบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมง สี่โมงครึ่ง ประมาณนี้ ถ้าผมมาถ่ายช่วงครับไปแล้วครับ เครื่องบินมาครับ นี่ เฮาบ่มีคือเพิ่นเนาะ เฮาก็มาหาเก็บบรรยากาศเอาครับ ถ้ามาตอนเช้านี่สิดีแรงครับผม เพราะว่ามันสิได้อากาศหนาวพอดี เย็นๆแหน่จักหน่อย มาเบิ่งน้ำค้างน้ำหมอก แต่ว่าผมทำงานตื่นแต่ดึกเนาะครับ ผมก็เลยบ่ทัน ก็เลยมาช่วงยามแลงเอา เวลาเลิกงานเราก็มาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของ ดอกกระดุมครับ ทุ่งดอกกระดุมเงิน ส่วนโซนกระดุมทองนี่มันสิอยู่ฝั่งใดวะ มันสิอยู่แบบ มันสิอยู่เป็นหย่อมๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของ เว้าง่ายๆซะมันเป็นเขตทหาร เขาไว้ฝึกเวลายิงปืนยิงหยังจั่งซี้ล่ะ ช่วงนั้นก็สินอนยากแหน่จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นซ้อมยิงปืนกันเนาะ นี่ครับ สวยงามพี่น้อง คันถ้าผมมาถูกช่วงเขามาจากเลี้ยงควายเนาะ ก็สิได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็อยู่นี่เนาะ ส่วนใหญ่เขาก็สิมาถ่ายพวกพรีเวดดิ้ง รูปจบปริญญาจั่งซี้นะครับ ก็สิหลาย เพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์คที่ว่าสวยงาม คู่กับธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง นี่ครับนี่ครับ ดอกกระดุมทองมันสิเป็นแนวนี้ นี่นะ นี่มันสิเป็นแนวนี้ครับ กระดุมทอง ส่วนนี้สิเป็นกระดุมเงินเนาะ นี่สวยมื้อนี้ก็มากับน้องชายครับ เอาน้องมาเล่นนำ ก็เมินขี้ดินทรายทางเขามาคือกัน <laughs> นะครับกำลังวอร์มเครื่องกันอยู่ นี่สิขึ้นแล้วพี่น้องสิขึ้นแล้ว ถ้าเบิ่ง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 ครับถ้าเบิ่งเนี่ยผมสิย่างเข้าไปไกลๆดีกว่าเว้ย ซูมซูมมันอันนั้นโพด แต่ว่าเราต้องรักษาระยะห่างก่อนเนี่ยครับ เพราะว่าเขาต้องใช้พื้นที่ในการขึ้นรถ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว นี่แหละครับ สิมีให้เบิ่งสุปีครับ สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่ก็ โอ้ยม่วนเนาะแต่ละปีมานั่งเบิ่ง เขาเล่นครับนี่ ในใจก็อยากสิเล่นอยู่ครับจักเทื่อหนึ่งแต่ว่า ย้านตาย เกิดสมมุติว่ามันเป็นหยังมานี่โอ้ยตายลูกเดียวครับ เล่นกับความสูงอันตรายแฮงแต่ว่าก็นี่แหละครับเป็น กีฬาประเภทหนึ่ง วอร์มเครื่องก่อนครับ มาบ นี่แหละครับใครอยาก มาชมแบบสดๆบรรยากาศดีๆแนวนี้ มาได้ครับอยู่ตำบลคำขวางครับผม นะครับอีกเครื่องหนึ่งก็กำลังสิขึ้นแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว โอ้โห มีให้เบิ่งซุปีครับ ถ้ามาช่วงเดือนพฤศจิกาหน้าหนาว เกี่ยวข้าวดอแล้วนี่มีให้เบิ่งครับซุปีเลย สิบปากว่า บ่เท่อตาเห็นครับ สิบตาเห็นบ่เท่อมือคำ สิบมือคำ บ่ส่ำปากดูด สิบปากดูด ก็บ่ส่ำใจคนครับผม เอ้ยบรรยากาศดีๆ มาครับพี่น้องมา มารับบรรยากาศรับโอโซนรับบรรยากาศดีๆช่วงหน้าหนาว บรรยากาศยามแลง ถ้าผู้ใดสะดวกมาแต่ดึกแต่เช้านี่ก็ มาครับ มันก็สิงามไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าผมว่างช่วงนี้เนาะ ผมก็เลย มาอัดให้เบิ่ง ครับ หนึ่งแลนด์มาร์คของบ้านคำขวางเรา นำสนับสนุน การท่องเที่ยวครับ คุณมาคุณบ่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่ามีซุปีครับ สิน้อยสิหลายก็ขึ้นอยู่กับ ความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละ ภูมิอากาศของแต่ละปีเนาะ ถ้าหน้าหนาวแรงแรงก็สิดกสิงาม ถ้าบ่ปานใดก็ สิขึ้นเป็นกะหล่อมกะแล่ม ก็แล้วแต่ ความโชคดีของแต่ละคนครับว่า จะสิมาพ้อช่วง มันหนาวดีดีช่วง มันอันนั้นดีดีหรือว่าสิ พ้อช่วง อันนี้นะ พ้อช่วงมัน อากาศบ่ดี อุณหภูมิบ่ได้ความเหมาะสมของมันบ่ บ่พอ เชิญครับเชิญมาเบิ่ง เชิญชวนมาเบิ่ง อยากให้มาเบิ่งเพราะว่า หนึ่งปีเนาะ ลองมาเบิ่งจักเทื่อในชีวิตก็บ่เสียหายครับ สิได้เอาไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังได้ บ่แม่นเพิ่นสิล่มแล้วบ่นี่ โอ้ยังเขาเล่นท่า ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องมาเที่ยวมาเบิงมาแยง เบิงจักเทื่อในชีวิตครับผม เพื่อเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราเนาะ ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยพอได้เป็นคลิป เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งหยังก็ ติดตามชมครับ ฝากไว้เท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ